مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
صدق الله العظيم.
พระพจนะที่ประกาศมานั้นเป็นพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ประกาศแก่กลุ่มชนต่างๆว่า ถ้าคนเหล่านั้นรักและศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า ก็ให้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีเอง แล้วจะได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ รวมทั้งได้รับการอภัยจากพระองค์สำหรับความผิดที่ได้กระทำมาก่อนด้วย ทั้งนี้ด้วยพระเมตตาธิคุณอย่างยิ่ง และพระคุณานุภาพที่ทรงยิ่งด้วยการอภัยของพระองค์ พระบัญญัตินี้เป็นการย้ำว่า นอกจากผู้ศรัทธาจะต้องปฏิบัติตามพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ยังต้องดำเนินตามแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติไว้เป็นแบบอย่างด้วย จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธาจริง หวังความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงแรมนูโวซิตี้ มูลนิธิดำรงผล โรงเรียนบางอ้อศึกษา
مدينتي شارقة مشرقة
โรงเรียนอนุบาลจินการดา
بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
แผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทย น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตายิ่ง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแต่คุณผู้ชมครับ พบกับรายการ โลกมุสลิมกับในช่วงธรรมนูญชีวิตซึ่งก็นำเสนอสารคดีในชื่อชุดว่าชีวิตในอิสลามกันนะครับ คุณผู้ชมครับ อาหารที่รับประทานเข้าสู่ร่างกายทุกอนูเนี่ย จะช่วยสร้างเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายและยังช่วยเสริมสร้างจิตวิญญาณให้แข็งแรงและงดงามอีกด้วยนะครับ ขอเชิญคุณผู้ชมติดตามชมสารคดีชีวิตในอิสลามกับการกินอาหารต้องห้ามครับ
มุสลิมคือผู้ที่นับถืออิสลาม ยึดถือและปฏิบัติตามคำสอน อันเป็นพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้า จากอัลกุรอาน และแบบฉบับของท่านผู้สื่อศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่างตอบสนองต่อพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอว่า อาหารฮาลาล คือสิ่งได้รับอนุมัตินั้น เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ไปสร้างเป็นเนื้อเยื่อต่างๆทุกอนู จะมีส่วนสร้างเสริมจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ผุดผ่องไปด้วย หากอาหารที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย เป็นอาหารที่ฮารอม ซึ่งไม่ได้รับการอนุมัติแล้ว แน่แท้การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ก็จะแปดเปื้อนด้วยมลทิน และจะไม่ได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้เอง อาหารที่ฮาลาลจึงเป็นความปรารถนาของมุสลิม ในขณะเดียวกัน อาหารฮารอมย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของมุสลิมเช่นกัน ข้อกำหนดของอาหารฮารอมหรือต้องห้ามนั้น จะถูกยกเว้นในกรณีของผู้ที่ตกอยู่ในยามคับขัน ศาสนาก็จะผ่อนผันให้เขากินเนื้อสัตว์ที่ต้องห้าม เพียงเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดได้ ตามพระพจนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า สูเจ้าทั้งหลาย อย่าสังหารชีวิตของพวกสูเจ้า แน่แท้ อัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกสูเจ้าเป็นยิ่งนัก จากอัลกุรอาน บทที่ 4 อันนิซา พระบัญญัติที่ 29 นั่นก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงผ่อนผันให้กินอาหารที่ฮารอม คือต้องห้ามได้ เพื่อการประทังชีวิต คือเพื่อความอยู่รอดนั่นเอง แต่ต้องอยู่ในภาวะที่คับขันจริงๆ เช่น ไม่มีอาหารฮาลาลให้กิน การกินอาหารฮารอมนั้น จะไม่ถือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ นับเป็นพระเมตตาอย่างยิ่งของพระองค์ ดังพระพจนะของพระองค์ที่ว่า ดังนั้น ผู้ใดที่ตกอยู่ในภาวะคับขัน เพราะหิวโหยที่จะต้องกินสิ่งที่ต้องห้าม โดยมิได้โน้มเอียงไปสู่การฝ่าฝืน แน่แท้อัลลอฮ์ทรงอภัยยิ่ง ทรงเมตตายิ่ง จากอัลกุรอาน บทที่ 5 อัลมาอิดะห์ พระบัญญัติที่ 3
คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่ามุสลิมจะห้ามรับประทานอาหารต้องห้ามเพราะส่งผลดีต่อร่างกายและจิตวิญญาณ แต่ถ้าอยู่ในภาวะคับขันจริงๆแล้วนะครับก็สามารถทานได้เหล่านี้เนี่ย นับเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นั่นคือทั้งหมดจาก ช่วงธรรมนูญชีวิตกับสารคดีชีวิตในอิสลามของเราในวันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับขอเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณอาริยามินี ในช่วงกินดีมีคุณค่าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย แผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิมไทย
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ SMS ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center 02 730 2424 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
งานเยอะ
ท้อใจ
เป็นตัวสำรอง
น้อยใจ
โดนตัดหน้า
ปวดใจ
ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
หอมกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยง่ายๆด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง SMS ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center 02 730 2424 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ 29 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี 15 วัน
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยนะคะ ท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกาดานะคะ ขอเชิญผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ วันนี้เป็นคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะ จากคุณฟาติมะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณฟาติมะเนี่ยเขาเป็นโรคไต แล้วก็โดยวัฒนธรรมการทานอาหารในท้องถิ่นของเขาก็คือจะทานพวกแกงเหลืองของเขาค่ะรสมันก็จะ จัดจ้านนิดนึงนะคะ ที่สำคัญก็คือเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีผักเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีน้ำพริกพวกนี้ค่ะ แต่คุณฟาติมะเนี่ยให้เรียนถามคุณหมอว่าไอ้ตัวลูกเนียงอะค่ะลูกเนียงอะค่ะที่เขาทานเข้าไปเนี่ยจากการที่ไปหาหมอในเบื้องต้นเป็นสาเหตุทำให้เขามีอาการแพ้นะคะคลื่นไส้อาเจียน แล้วมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรอะคะ
คือลูกเนียงนี่นะคะมันเป็น ผักชนิดหนึ่งนะคะซึ่งในเขาพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันมีกรดออกซาลิกสูง ลูกเนียงเนี่ยนะคะซึ่งกรดชนิดนี้ถ้ามันไปจับกับแคลเซียมในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคริสตัลที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต แล้วก็ไปตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วในไต เพราะฉะนั้นอาการที่ว่าคุณปฏิมานี่จะมีอาการ
ฟาติมาค่ะ เร็วมากอะค่ะ
เขาเป็นโรคไตอยู่เดิมด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็คงมีโอกาสที่ว่าไอ้เจ้าแคลเซียมออกซาเลตคริสตัลอันนี้มันมีผล
ใช่ใช่ค่ะ
ต่อการที่ว่ามันทำให้ปัสสาวะน้อยลง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำให้โรคไตของเขาเนี่ยอาจจะกำเริบขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีกรดออกซาลิกเนี่ยสูง ซึ่งมันมีอยู่หลายชนิดนะคะแต่ว่าทางภาคใต้ที่เราพบคือลูกเนียงแต่ว่านอกจากในลูกเนียงแล้วมันก็ยังมีอย่างในมะเฟืองนี่พบเยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีนอกจากมี มะเฟืองแล้วก็ยังมีหลายๆพืชผักหลายชนิดนะคะ มีพวกเนี้ยนอกจากมีกรดออกซาลิกสูงแล้วมันยังมีโพแทสเซียมสูงด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเป็นโรคไตเนี่ยเขาจะห้ามทานพวกโพแทสเซียมอยู่แล้ว นะถ้าทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยปัสสาวะก็จะออกน้อยแล้วหน้าที่ของไตก็จะลดลงค่ะ
แล้วในยามที่เป็นโรคไตขึ้นมานี่รู้สึกว่าอะไรเขาจะห้ามไปหลายอย่างนะคะคุณหมอตรงนี้เนี่ยคนไข้จะทำให้ตัวเองแข็งแรงด้วยวิธีการใดอะค่ะ
ค่ะ คือคนเป็นโรคไตเรื้อรังนะคะในกรณีที่พูดถึงเนี่ย ไตมันทำหน้าที่น้อยลงเพราะฉะนั้นก็ประกอบกับเขาจะค่อนข้างซีดด้วยเลือดจางนะคะ อาหารการกินอะไรเนี่ยคุณหมอก็จะห้ามไปหมดเพราะว่าเหตุที่ห้ามเนี่ยก็คือว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีสารที่ทำให้ไตมันแย่ลง
ค่ะ
ก็คือนอกจากมีออกซาลิกกรดออกซาลิกแล้วมันก็ยังมีโพแทสเซียม
ค่ะ
ซึ่งคนที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาจะกรองโพแทสเซียมได้น้อยลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่โพแทสเซียมเนี่ย ซึ่งเป็นเกลือแร่ตัวหนึ่งมันจะคั่งอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยมันจะมีมากขึ้นแล้วก็ถ้ามีมากสูงๆมากเนี่ยมันทำให้ไตแย่ลงแล้วก็ทำให้มีปัญหาต่อการเต้นของหัวใจด้วย คนไข้อาจจะเสียชีวิตจากการเต้นผิดปกติของหัวใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคนเป็นโรคไตนี่ต้องระมัดระวังในการรับประทานอาหารมีอาหารมากมายเลยที่มันเป็นข้อห้าม
ซึ่ง
นะคะรวมทั้งผักต่างๆแม้แต่พวกบรอกโคลีพวกผักกาดมันเทศอะไรพวกเนี้ยผักกวางตุ้งหรืออะไรพวกนี้เขาก็ทานไม่แทบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องระมัดระวังอาจจะต้องเป็นรับประทานเป็นข้าว
ไม่
กล้องอะไรพวกนี้ค่ะก็จะแต่ว่า ต้องรับประทานทีละน้อยๆบ่อยๆพอประมาณค่ะ
พอประมาณ ค่ะคุณหมอคะ ท้ายนิดนึงนะคะกรณีของคนเป็นโรคไตเนี่ยใครๆก็ไม่อยากจะเป็นนะคะวิธีการป้องกันพื้นฐานที่ก่อนที่จะถึงเวลาที่จะเป็นโรคนะคะเราจะดูแลในเรื่องอาหารหรือดูแลตัวเองยังไงที่จะไม่ให้ที่จะให้เกิดโรคนี้น้อยที่สุดนะคะ
คือการเป็นโรคไตเนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากสองเรื่อง นะคะอาจจะเกิดจากการติดเชื้อโรคในระบบท่อทางเดินปัสสาวะก็ได้หรือว่าไม่ใช่จากมาจากเชื้อโรคแต่เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเช่นว่าเป็นเบาหวานอยู่เดิมเป็นความดันโลหิตสูงอยู่เดิมหรือว่าเป็นโรคหัวใจอยู่เดิมพวกนี้พอเวลาเป็นนานๆเข้าเนี่ย หัวใจมันก็จะไม่ค่อยดีและที่ตามมาก็คือเรื่องของหน้าที่ของไตก็จะลดลงทำให้ถึงภาวะของไตเสียหน้าที่ไปแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของไตวาย แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องของการติดเชื้อโรคเนี่ย เราก็พอจะแก้ไขได้เช่นว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าเป็นท่อทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือไตอักเสบเนี่ยถ้าเรารู้เราก็แก้ปัญหาไปเฉพาะหน้าแต่ทางโรคอย่างพวกความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรพวกนี้ถ้าเรารู้ว่าเป็นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะควบคุมน้ำตาลให้ได้ควบคุมความดันให้ได้ควบคุมโรคที่เป็นอยู่เดิมอะค่ะ
ค่ะ
ให้อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างปกติเพื่อที่จะพยุงหน้าที่ของไตเราเนี่ยให้มันอยู่กับเราได้นานๆใช่ค่ะ
ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอขอพระพุทธเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนด้วยค่ะ นะคะท่านผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอบอกนะคะถ้าเรา เป็นโรคอะไรเราก็ควบคุมอย่างที่คุณหมอบอกแล้วก็อาหารด้วยนะคะช่วงต่อไปไปชมช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง SMS ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center 02 730 2424 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ 29 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี 15 วัน
ดูน่ากินจัง
สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้ <laughs>
อืม
เปรี้ยวสมชื่อตราฉลากทอง
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสารติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ SMS ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนะจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ฮูเซน ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center 02 730 2424 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะ การเตรียมวัตถุดิบของร้านอาหารมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารมุสลิมเนี่ยจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบ เครื่องปรุง ภาชนะ ทุกชนิดทั้งในครัวนะคะ แล้วก็ของลูกค้า
ความสะอาดรวมถึงบริเวณพื้นและที่สำคัญที่สุดคือห้องน้ำ มีวจนะและแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านจะล้างมือด้วยน้ำก่อนรับประทานอาหาร ท่านจะใช้มือขวาหยิบอาหารเป็นหลัก อิสลามถือว่าความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา เพราะหัวใจหลักของการละเลยเรื่องเหล่านี้อาจนำไปสู่โรคต่างๆได้ และถ้าละเลยต่อความสะอาดจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ แล้วอิสลามถือว่าบาป ครัวฮาลาลวันนี้มีรายการอาหารสุขภาพอีกหนึ่งรายการ ขอเชิญติดตามชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในครัวแล้วนะคะ เรามาพบกับผู้จัดการของทางเดอะแกลเลอรี่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงแรมศรีนิสาด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณวันดีของเรานะคะ จะมาบริการค่ะเชิญค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
นะคะ แล้วก็แม่ครัวนะคะ คุณคำพรลิขิตสวัสดิ์ค่ะนะคะวันดีค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็เป็นรายการอาหารอีกหนึ่งรายการที่
ค่ะ
มีประโยชน์นะคะ เป็นอะไรคะ
ค่ะเป็นฉู่ฉี่กุ้งก้ามกรามทอดค่ะ
ค่ะนะคะ ชูชิงกุ้งก้ามกรามทอดเนี่ยค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็มีกุ้งก้ามกรามนะคะ 3ตัวค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะพริกแกงแดงค่ะ
ค่ะ
กะทิ น้ำปลาค่ะ สิ่งสำคัญต้องผ่าหลังกุ้งซึ่งจะมีเส้นเมาอะนะคะ ตรงหัวกุ้งด้วยค่ะ ไฟร้อนได้ที่แล้วค่ะก็นำกุ้งลงไปทอดค่ะ
พูดถึงฉู่ฉี่นะคะท่านผู้ชม ถ้าวิถีชีวิตของมุสลิมเราอะค่ะคุณบันดีค่ะ หลายคนที่เป็นเพื่อนศาสนิกก็เข้าใจว่ามุสลิมเนี่ยจะทานข้าวมันข้าวหมกนะคะ แล้วก็ซุปหรือมัสมั่นอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกันเพราะเราเป็นคนไทยอะค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
อย่างฉู่ฉี่เนี่ยตัวเรียเองเนี่ยก็ทานตั้งแต่เด็กๆอะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ทอดจนกุ้งกรอบนะคะแล้วก็เหลืองพอทอด
ค่ะ
จนกรอบได้ที่แล้วก็นำมาพักไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็ทำ
ค่ะ
เครื่องแกงฉู่ฉี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะหรือพริกแกงแดงค่ะ
ของไทยเราอะค่ะ ถ้าเป็นรสชาติไทยๆเราเลยแท้ๆเลยเนี่ย คนไทยจะชอบรสชาติจัดจ้านนะคะความเผ็ดก็จะผสมนะคะคุณบันดี
ค่ะ ค่ะพอผัด พริกแกงหอมได้ที่แล้วนะคะก็ใส่กะทิค่ะ
อันนี้ใช้กะทิสดนะคะ
ค่ะกะทิสดค่ะ
กลิ่นนะคะ
กลิ่นก็จะหอมค่ะ
กลิ่นเครื่องแกง โชยมาเลยค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายได้ไหมคะเนี่ย
น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะแต่รสชาติจะสู้น้ำตาลปี๊บไม่ได้นะคะจะได้ความเข้มข้นมากกว่า
ความเข้มข้นนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือตามค่ะ
น้ำปลาค่ะ
มันจะมีรสอะไรนำคะคุณบันดีคะ
หวานมัน
ค่ะ
หวานมันและเค็มนิดๆ
เค็ม
ค่ะ
เห็นไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตักใส่นี่เลยค่ะ กุ้งที่ทอดบนเตาแล้วก็มาจัดเรียงให้สวยงามแบบนี้ค่ะ การราดพริกลงไปก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะทำให้อาหารจานนี้น่ารับประทาน
โรยด้วย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยค่ะ
อย่างไรก็ตามแต่ต้องขอเน้นว่าต้องทานร้อนๆทั้งของทอดแล้วก็ของผัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอยากให้คุณวันดีช่วยแนะนำท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าในรายละเอียดของทาง ห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่อะค่ะมีบริการยังไงบ้างอะค่ะ
ห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่นะคะเปิดบริการตั้งแต่ 6:30 นนะคะสำหรับอาหารเช้าถึง 10 โมงค่ะอาหารกลางวันก็จะตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ
นะคะ
เปิดถึง 5 ทุ่มค่ะ
เหมือนโรงแรมทั่วๆไปอะค่ะท่านผู้ชม
โรงแรมเราตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อซึ่งจากโรงแรมนะคะเดินไปสถานีรถไฟไม่ไกลเลยค่ะถึงถ้ามาไม่ถูกยังไง กิ้งก้างโทรเข้ามาเรามีบริการรับที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ
โอ้น่ารักเชียวนะคะ
ค่ะแค่ระบุว่าดูจากรายการโลกมุสลิมอะค่ะเราก็จะให้ส่วนลดเลย 15% ค่ะถึง 31 มีนาคม
นะคะ
2557 เลย
นะคะยาวนานเลยค่ะนะคะสำหรับต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะแล้วก็ประทานสุขภาพที่แข็งแรงให้กับคุณวันดีแล้วก็คุณคำพรแม่ครัวของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์
แล้วก็ ค่ะให้กิจการของตรงนี้ เจริญรุ่งเรืองขยายเพิ่มขึ้นจะได้ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมที่ส่วนที่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองค่ะผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นน้ำมันพืชสุขภาพนะคะเช่นเคยค่ะเป็นน้ำมันพืช Emerald Nutri Blend ค่ะซึ่งมอบให้กับทางห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่โรงแรมศรีนิสาค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมมีญาติพี่น้องหรือมองเห็นว่าร้านอาหารอะไรอร่อยน่ารับประทานนะคะหรือร้านอาหารนั้นเพิ่งเปิดใหม่และอยากจะสนับสนุนนะคะทางรายการเนี่ยค่ะเป็นรายการครัวฮาลาลนะคะยินดีนะคะที่จะไปถ่ายทำค่ะถ้าอยู่ในโครงการของครัวฮาลาลนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ฉู่ฉี่กุ้งทอดใช้กุ้งอะไร ก กุ้งแชบ๊วย ข กุ้งก้ามกราม ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง1ชุดค่ะ สมาคมสตรีไทยมุสลิมแห่งประเทศไทยจัดงานวันเด็กแห่งชาติให้กับเด็กกำพร้ายากจนและด้อยโอกาสที่โรงเรียนเกษมพิทยาเมื่อวันเสาร์ที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นกิจกรรมตามซุ้มต่างๆให้เด็กได้เล่นและแสดงความสามารถพร้อมรับของรางวัลมากมาย ส่วนกิจกรรมบนเวทีมีการตอบปัญหาทั้งความรู้ด้านเชาวน์ปัญญาความรู้ทั่วไปความรู้ด้านศาสนาและการแสดงความสามารถพร้อมรับของรางวัลและเงินสดกันทั่วหน้า อาจารย์ศรีวรรณสายฟ้านายกสมาคม ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ว่า เพื่อให้เด็กกำพร้าได้มีความสนุกสนานและร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้น พร้อมกับขอบคุณคณะกรรมการผู้มีเกียรติและผู้มีจิตศรัทธาที่มาช่วยกันทำให้งานวันเด็กปีนี้ลุล่วงไปด้วยดี เมื่อวันเสาร์ที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา มัสยิดอัลฮุสนาคลอง 21 จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดงานดื่มน้ำชาการกุศลเพื่อหารายได้สร้างรั้วสุสานหรือกุโบ บำรุงการศึกษากิจกรรมของมัสยิด โดยมีฮัจญีจารึกวิริยกิจเป็นประธานในพิธีภายในงานมีซุ้มจำหน่ายอาหารนานาชนิดจากผู้มีจิตศรัทธาและซุ้มจำหน่ายเสื้อผ้าของใช้มุสลิมพร้อมการบรรยายพิเศษบนเวทีจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ฮัจญีจารึกวิริยกิจ อิหม่ามคณะกรรมการมัสยิด และโรงเรียนศาสนบำรุงคลอง 21 กล่าวถึงผลสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ว่า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในชุมชนผู้มีเกียรติและผู้มีจิตศรัทธา ทำให้งานครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย
ซึ่งข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยมันจะเป็นเกิดจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะถูกรุกรานนะคะคือหมายความว่าระบบภูมิคุ้มกันอันนี้มันไปถูกรุกรานแล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อต่างๆโดยเฉพาะข้อเนี่ยมันเสื่อมไปแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวด แล้วคนที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ได้
สำหรับจียูนาเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเราก็จะรู้จักมันโถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เรามาทำอาหารพิเศษตำรับหนึ่งก่อนนะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อข้าวผัดเนื้อน้ำค้างค่ะหรือว่าข้าวผัดกังปลายูนานนะคะ
นะคะหลายท่านคงรู้จักชื่อนี้ดีหรือจะทานกับซุปร้อนๆที่ทางสั่งทางร้านก็ได้นะคะ